และคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อต้นรายการค่ะว่าเราจะมาพูดถึงกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะนั่นก็คือกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราว่ามีการขับเคลื่อนอย่างไรค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ในสายกับคุณสุชาติอนันตะนะคะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนาสสจจังหวัดยะลาสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับรองสุชาตินะครับ
ค่ะรองคะถ้าเราพูดถึงข้อมูลก่อนที่จะไปถึงเรื่องของกิจกรรมค่ะแน่นอนว่า
หลัง ครับ ครับผม
อัมพาตเนี่ยจะเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกที่เราพูดถึงกันเราได้ยินกันอยากจะให้ท่านนำเสนอเรื่องของข้อมูลโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่จังหวัดยะลาหน่อยค่ะข้อมูลเชิงสถิติในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับครับผมครับก็คงจะมา ให้ข้อมูลกันในส่วนของโรคหลอดเลือดสมองนะครับวันนี้ก็คงจะเป็น
ค่ะ
เรื่องโรคที่น่าสนใจโรคหนึ่งนะครับเพราะว่าที่บอกว่าน่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ยนะครับ เรามีสถิตินะครับพบว่า โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยครับเป็นสาเหตุการตาย ของคนไทยอันดับที่สอง
ค่ะ
นะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้กำลังแซงขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเรื่องของ หลอดเลือดสมองนะครับอันดับสามก็จะเป็น ปอดอักเสบนะครับอันดับที่สี่ก็จะเป็นพวก
ค่ะ
หัวใจขาดเลือดที่ที่เรารู้จักกันว่าสติมี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับห้านี่จะเป็นอุบัติเหตุ ครับ
อืมค่ะ
ข้อข้อมูลน่าสนใจครับว่าในภาพรวมของของประเทศไทยเราตอนนี้ครับ แต่ละปีเนี่ยเรามีผู้ป่วยนะครับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณปีละแปดแสนราย
อือฮึค่ะ
ครับ ประมาณนะครับประมาณแปดแสนรายนะครับก็คิดว่า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายๆส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทยที่เอื้อต่อการเกิดโรคครับครับ
ค่ะ
ในส่วนของจังหวัดยะลานะครับอันนี้เรามาใกล้ตัวเรานิดหนึ่งนะครับยะลาเองเนี่ยก็มี ตัวเลขน่าสนใจเช่นเดียวกัน นะครับ ปี สามถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังสามปีที่ผ่านมานะครับเราพบว่า ยะลาเองเนี่ยเรามีแนวโน้ม ผู้ป่วยนะครับ สูงขึ้นทุกปีนะครับ เช่นตัวเลขของปี หกห้าเนี่ยนะครับ เรามีผู้ป่วยปีละประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับ
ค่ะ
พอขยับหกหกเนี่ย นะครับเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คน นะครับ แล้วก็พอตัวเลขของครึ่งปีของปีหกเจ็ด
ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ประมาณประมาณ เก้าร้อยคนถ้าประมาณการรวมทั้งปีนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย คน
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็ดูว่าแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างขยับขึ้นทุกปีนะครับนั่นเองเรื่องของ
ค่ะ
หลอดเลือดสมองเนี่ยจึงจึงมีความสำคัญครับที่ พวกเราจะต้องรู้เพราะมันกลายเป็นโรคใกล้ตัว นะครับที่อาจจะเกิดกับ พ่อแม่อาจจะเกิดกับคนใกล้เคียงเรานะครับที่มี ความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ครับตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรา เรากังวลก็คือว่าถ้าในภาพรวมของประเทศเนี่ยครับเราจะเห็นว่า อัตราการเสียชีวิต นะครับของโรคนี้นะครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ในตัวเลขสถิติเนี่ยก็พบว่าการเสียชีวิตเนี่ยพบว่า เกิดเสียชีวิตเนี่ยประมาณ ร้อยละห้านะครับหมายความว่า ถ้าเป็นโรคนี้ร้อยคนเนี่ยห้าคนจะเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับตัวเลขประมาณการก็เช่นเดียวกันครับว่าสมมุติว่าคนไทยเนี่ย ป่วยปีละแปดแสนราย เราจะมีคนไทยที่เสียชีวิตจากโรคนี้ครับประมาณปีละสี่หมื่นราย
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขที่น่ากลัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะครับเรื่องแล้วข้อมูลการตายของยะลาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ ของยะลาเองเนี่ยเรามีตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับที่ฟังแล้วเนี่ย พอใจชื้นแต่ก็ก็คงไม่น่าดีใจนะ
ค่ะ
ใจชื้นกว่าที่อื่นนิดนึงอาจจะด้วยระบบ
ค่ะ
ระบบเรื่องของการดูแลเรื่องของการรับผู้ป่วย ต่างๆเนี่ยแล้วก็ความเชี่ยวชาญของของหมอในยะลาเองเนี่ยเราเราค่อนข้างได้เปรียบกว่าที่อื่นเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลศูนย์เพราะนั้นเองเนี่ยอัตราการตายของยะลาเองเนี่ยนะครับจะจะจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของของของประเทศ
ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยอยู่ที่ อัตราเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณร้อยละสาม
อือฮึ
ครับก็หมายความว่าคนยะลาเนี่ยก็มีการตายจากโรคนี้นะครับปีนี้มีปีละประมาณหกสิบคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเป็นตัวเลขที่น่าสนใจก็
ค่ะ
ก็แสดงว่าเดือนเนี่ยห้าคนนะครับสิบสอง ห้า หกสิบนี่ก็เป็น
ค่ะ
ข้อมูลสถิติที่น่าสนใจของของจังหวัดยะลาครับ
ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการประชาสัมพันธ์ค่ะรองคะ
ครับครับ
ว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาเองเนี่ยเราก็มีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องสาเหตุอาการพี่น้องประชาชนบางส่วนก็เข้าใจดีบางส่วนก็ไม่เข้าใจเท่าที่ควรอยากจะให้รองพูดถึงสาเหตุของอาการว่าเกิดจากอะไรเอาแบบง่ายๆที่ใกล้ตัวเขามากที่สุดอะค่ะ
ครับ อืม อ่าครับครับโอเคครับทีนี้เราเรามารู้จัก เรื่องของหลอดเลือดสมองนิดนึงนะครับจะจะได้เห็นว่าเอ๊ะมันมันเป็นยังไงเรา
ค่ะ
เป็นแล้วยังหรือมีความเสี่ยงอะไรยังไง
ค่ะ
ครับ เอ่อเราจะได้ยินคำโรคหลอดเลือดสมองนะครับในภาษาอังกฤษที่เราพูดกันทับศัพท์เนี่ยเราเรียกว่าสโตรก
ค่ะ
เนาะสโตรกนี่ก็จะเป็นในส่วนของสมอง ครับแต่ถ้าไปเป็นในส่วนของหัวใจ ก็จะเรียก สตีมี่
ค่ะ
อ่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันอยู่ที่ตำแหน่งของการเกิดโรคเพราะนั้นเองเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของสโตรกหรือหลอดเลือดสมองนะครับมันก็คือ ภาวะที่สมองขาดเลือด
ค่ะ
ครับแล้วหรือมีอาการเลือดออกนะครับทำให้เซลล์สมองเนี่ยมันขาดออกซิเจน นะครับส่งผลให้เซลล์สมองตาย นะครับอันนี้นี่ก็คือ ลักษณะสำคัญของของเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
ทีนี้เราพอลงรายละเอียดดูนิดหนึ่งว่าแล้ว ที่หลอดเลือดสมองที่เราเห็นที่เราได้ยินนี่มันมีหลายแบบเนาะ
ค่ะ
ตีบตันแตกอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะมันมันคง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 เคยได้ยินนะครับว่าเวลาเป็นกันเนี่ยเขาก็จะแบ่ง ลักษณะการการเกิดโรคเนี่ยเป็นเป็นเป็นสองประเภทใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับประเภทแรกเนี่ยครับเราเราเราเจอมากที่สุดก็คือเราพบได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็คือหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน อ่าอันนี้ตีบตันก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าตรงนี้พบได้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึค่ะ
นะครับ เอ่อตรงนี้เกิดจากเอ่อลิ่มเลือดที่มันมันก่อตัวในหลอดเลือดเนี่ยครับมันขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ เอ่อ ลิ่มเลือดที่บริเวณอื่นเนี่ยมา ตามกระแสเลือดแล้วก็ทำให้ไปไปอุดตัน ในตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งของของตัวของหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้หลอดเลือดสมองตรงนั้นนะครับมันตีบ หรือตัน
อือฮึ
อ่าอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจครับพอตีบพอตันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การเดินทางของเลือดเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ นะครับตรงนี้มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของ เอ่อสมองขาดเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันก็จะเกิดพยาธิสภาพ ตามมาอันนี้คือคือประเภทที่หนึ่งที่ที่เราเจอบ่อยๆครับ
ค่ะ
จากประเภทที่หนึ่งถ้าละเลยไม่ดูแลไม่รักษาไม่ทำอะไรกับมัน นะครับหรือไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น มันจะเกิดประเภทที่สอง เมื่อมันตีบมันตัน นะครับ แรงดันของหัวใจในการบีบเลือด ไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับ มันก็ต้องพยายามบีบไปเลี้ยงสมองให้ได้เพื่อให้ร่างกายมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ไอ้พอบีบมากๆเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งก็คือหลอดเลือดสมองเนี่ยที่มัน มีพยาธิสภาพแบบนี้ครับมันอาจจะเกิดอาการแตก
อือฮึค่ะ
โอ้เนี่ยแตกนี่ยุ่งเลยครับ
ค่ะ
แตกนี่ยุ่งเลยครับผ่าอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของเอ่อหลอดเลือดสมองแตกอันนี้จะจะพบได้ประมาณ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้การแตกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวของสมองเนี่ย มันมีความเปราะบางนะครับเมื่อ มันเกิดอาการร่วมกับภาวะความดันโลหิตสูง
ค่ะ
นะครับหรือว่าหลอดเลือดมันเสียความยืดหยุ่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้เกิดการโป่งพอง หรือปริหรือแตกได้ง่ายนะครับก็ทำให้
ค่ะ
หลอดเลือด ไปเลี้ยงสมองเฉียบพลันนะครับส่งผลให้ผู้ป่วย เสียชีวิตได้ในเวลาอันรวดเร็วหมายความว่าตัวของ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่ากลัวมาก
ค่ะแสดงว่าจากที่ค่ะจากที่คุณหมอพูดถึงทั้งข้อมูลสาเหตุอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะมันก็จะส่งผลว่าถ้าในระยะที่หนึ่งคุณไม่ดูแลให้ดีเนี่ยมันจะไประยะที่สองระยะที่สามและระยะที่สี่ขณะเดียวกันก่อนที่จะไปถึงระยะนั้น
ไอ้หลอดเลือดครับ ครับ ใช่ครับ มันไประยะที่สอง ถูกต้องครับ ครับ
เราก็รณรงค์เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการป้องกันเหตุ
ครับ อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ให้มันเกิด โดยที่เราสามารถรับมือได้ ทีนี้ในส่วนหนึ่งของกิจกรรมเมื่อปีที่ผ่านมาเราจัดไปแล้วค่ะ
อ่า
กับโครงการเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรตินะคะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สิบ อยากจะให้ประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าในครั้งที่สิบนี้เนี่ยเริ่มประชาสัมพันธ์อยู่ในระยะไหนยังไงบ้างคะ
ครับครับก็จากปัญหาของที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับว่า
ค่ะ
เรื่องของหลอดเลือดสมองเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เพราะนั้นเองเนี่ยเรื่องพฤติกรรมตัวหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับสองในเรื่องของการออกกำลังกายตัวหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับเพราะนั้นเองเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยทาง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ
เขาก็มีศูนย์หลอดเลือด สมอง นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางทางศูนย์เนี่ยเขาจะดูแลในเรื่องของปัญหาในเรื่องของ เรื่องเรื่องหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งก็ได้ทำโครงการ ลักษณะที่เป็นการรณรงค์นะครับให้ความรู้กับชาวบ้านเพื่อให้เขามีพฤติกรรมที่ถูกต้อง ส่งเสริมการออกกำลังกายอันนี้ระยะเวลาการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ค่ะ
ครับทำมาแล้ว เก้าครั้งเก้าปี
ค่ะ
นะครับเป็นปีนี้เป็นปีที่สิบนะครับแล้วก็ ประกอบกับปีนี้เองนะครับเป็นปีที่มีวโรกาสสำคัญ
ค่ะ
นะครับก็คือเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
ทาง ศิริราชพยาบาลเองก็ได้ทำโครงการนี้นะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่เรียกว่าโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะมา
ค่ะ
สอดคล้องกับกิจกรรมรณรงค์ในส่วนของปีปีเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวโครงการนี้ครับมีมีวัตถุประสงค์สำคัญอยู่อยู่สาม สามวัตถุประสงค์สำคัญก็คือหนึ่ง เราทำโครงการนี้เพื่อเป็นการ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็สองเนี่ยเพื่อให้ความรู้ เรื่องหลอดเลือดสมองกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่สามนี้ก็คือส่งเสริมการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในส่วนของกิจกรรมปีนี้นะครับเราก็มี เรื่องหลักๆนะครับที่จะดำเนินการนะครับที่อยากจะนำเรียนให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบ
ค่ะ
ครับท่านได้ มีโอกาสเข้ามาร่วมในกิจกรรมต่างๆนะครับ เริ่มจากกิจกรรมที่หนึ่งครับก็คือเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครับซึ่งปีนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นปีมหามงคลนะครับในส่วนของโครงการนี้ก็ได้ จัดให้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยเราทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมกับกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องหลอดเลือดสมองนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขึ้นตอนนี้เนี่ยได้มีการประชุมคณะทำงานแล้วก็มีการกำหนดคร่าวๆว่า เราจะจัดในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มีพิธีเปิดนะครับก็จะจัดที่ โรงพยาบาลศูนย์ยะลาตรงอาคารผู้ป่วยนอกที่เขารีโนเวทใหม่ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นที่ที่สวยงามแล้วก็คิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่ไปใช้บริการเนี่ยก็สามารถ ใช้บริการได้ด้วยครับเข้าไป
อือฮึ
ร่วมกิจกรรมได้ด้วยนะครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับโดยท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับจะเป็นประธานในพิธี
ค่ะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ
นะครับ
แล้วในเรื่องของการสมัครวิ่งล่ะคะ
ในโรงพยาบาลยะลาครับ
ตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ไหมหรือว่ายังไงคะ
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมที่สามนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่สองนี่จะเป็นกิจกรรมให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยหน่วยบริการทุกแห่งนะครับก็จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่ไปรับบริการในเรื่องของหลอดเลือดสมองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สอง
ค่ะ อะฮะ
ส่วนกิจกรรมที่สามที่เป็นกิจกรรมที่พี่น้องให้ความสนใจนะครับก็จะเป็นการกิจกรรมในการเดินวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ นะครับปีนี้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน
ค่ะ
นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ ของเราปีนี้เราเรา กำหนดจัดสถานที่เดิมนะครับก็คือที่ สนามโรงพิธีช้างเผือก
ค่ะ
นะครับเทศบาลนครยะลานะครับ
ค่ะ
เส้นทางการวิ่งนะครับระยะทาง ห้ากิโลเมตรนะครับตามเส้นทางเดิมนะครับในเขตเทศบาล นะครับเพราะฉะนั้นเองก็ในโครงการนี้นะครับก็จะประชาสัมพันธ์อีกส่วนหนึ่งนะครับว่า ปีนี้เนี่ยเป็นปีเฉลิมพระเกียรตินะครับทุกปีเนี่ยเวลาเราเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเนี่ย ทางทางส่วนกลางเองนะครับเขาก็จะระดมทุน โดยการจำหน่ายเสื้อ
ค่ะ
ครับในในการใส่ที่มาร่วมวิ่งแต่ว่าปีนี้เนี่ย เนื่องจากเป็นปีเฉลิมพระเกียรตินะครับทางส่วนกลางเองทางศิริราชเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ได้สนับสนุน นะครับเรื่องของเสื้อที่พี่น้องจะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ นะครับในการ ร่วมกิจกรรมในทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สี่แสนตัว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เรื่องเสื้อเนี่ยเราก็ได้มีการ ประชาสัมพันธ์ไปไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเพราะว่า
อือฮึ
มีข่าวดีส่วนหนึ่งที่อยากจะ เรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเผื่อที่จะ
ค่ะ
ยังสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ
อะฮะ
เสื้อตัวล็อตที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มของแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
หมายความว่า เขาจะดูว่าคนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งที่แปดที่เก้า ที่ลงทะเบียน ร่วมกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยจุดกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
นะครับหมายความว่าใครเคยร่วมสองครั้งปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ทางศิริราชนี่ก็มีข้อมูลนะครับกลุ่มนี้หมายความว่า
อาค่ะ
ล็อกล็อกเป้าเลย
ค่ะ
เปิดให้ลงทะเบียนและกลุ่มนี้ก็ได้โดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ ท่านรองคะด้วยเวลาที่กระชั้นชิดค่ะแสดงว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้ทางเพจของสสจทุกจังหวัดใช่ไหมคะ
อ่าครับ ครับ ครับ อ่าได้ครับในครับ ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงรายละเอียดใกล้วันงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อ่าได้ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านรองนะคะ
โอเคครับยินดีครับ
มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ